มารีวิวให้ดูกันสักทีนะครับ หลังจากที่ใช้งานมาหลายอาทิตย์พอสมควรนะครับ กับ ROG STRIX SCAR สิบแปด ของปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้ว SCAR สิบแปด นี่ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เพราะเป็นขนาดหน้าจอใหม่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าใครติดตาม channel ผมอยู่เนี่ยจะเห็นว่าผมใช้ตัวนี้อ่านข่าวดำเนินรายการมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ วันนี้คือวันที่ทาง ASUS เขาอนุญาตให้เรารีวิวแบบเต็มรูปแบบสักทีนะครับ เท้าความนิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยตอนที่เขายังไม่เปิดตัวในประเทศไทยยังไม่รู้ราคาอะไรนะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่เกินเอื้อมสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ เพราะอย่างแรกนะครับ สเปคที่ให้มาเนี่ยครับ หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ เป็น Core ไอ เก้า ตัวบนนะครับของ Gen สิบสาม เลย การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็เป็นอะไรที่ท็อปที่สุดของแล็ปท็อปณเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าผมเดานะ ตอนแรกราคาเปิดตัวเนี่ยคงจะแบบอยู่แบบแสนหกแสนเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น gen ที่แล้วเนี่ยสเปคสุดตารางแบบนี้คงจะต้องแบบแสนหกแสนเจ็ดจริงๆนะครับ แต่ว่าพอเขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันถูกกว่าที่ผมคิดนะ เพราะว่าราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับตัวที่เป็น RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ มานะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนไปทางสุดทั้งคู่และราคาต่ำกว่าที่ผมคิดนะครับ แต่ว่าการใช้งานเป็นยังไง ดีไซน์สวยงามแค่ไหน เดี๋ยววันนี้พาไปดูแบบเต็มๆครับ อย่างแรกเลยนะครับ รหัสของ body นี้นะครับ ก็คือ จี แปดสามสี่ นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก full size ใหญ่ที่สุดที่มีณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้ความเต็มตาของจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วเนี่ย ตัวนี้ให้ feeling นั้นนะครับ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาอีกเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ น้ำหนักการพกพานะฮะ ก็ไม่ได้เบานะครับ มัน โอ้โห แป๊บหนึ่งต้องประคองดีๆ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโน้ตบุ๊ก สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย มันเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้เน้นในการพกพาสักเท่าไหร่นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่า เออย้ายอาทิตย์ละหนแบบโอเค มีรถขับก็ย้ายเข้าหอกลับบ้านแค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าให้ผมแบกไอ้โน้ตบุ๊ก สามจุดหนึ่ง กิโลแบบเนี้ยขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์หรือว่านั่งแท็กซี่ทุกวันนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่เออรู้สึกปวดไหล่ได้พอสมควรนะครับ และอันนี้ไม่นับอะแดปเตอร์อีก หนึ่ง กิโลกว่าๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะแดปเตอร์แบบ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไอ้ segment สิบแปด เนี่ยครับ โน้ตบุ๊ก สิบแปด มันก็คงจะไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เน้นพกพาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องประสิทธิภาพที่จัดเต็ม ประสบการณ์ใช้งานที่ดีเกือบจะเทียบเท่าเดสก์ท็อปก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าแต่ละส่วนกันนะครับ อย่างแรกเริ่มในเรื่องดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์ก็เป็น body ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ มันก็มาตามสไตล์ของ ROG อะครับ โน้ตบุ๊ก ROG กี่ gen กี่ gen มันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่า detail อะไรต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรนะครับ โลโก้ ROG มันก็ยังมาในธีมเดิม แต่ว่าคุณจะเห็นว่ามีไฟ อาร์ จี บี ไล่มาที่ขอบ ดูสวยงาม ดูเป็นอนาคตมากขึ้นนะครับ ตรงนี้มันมีเส้นลายคาดไปไม่ให้ตัวเครื่องดูเรียบจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็น detail ของโลโก้ ROG อีกเช่นเดียวกันนะครับ และที่เด่นๆเลยก็คือ ไฟ อาร์ จี บี ตรงบริเวณนี้นะฮะไอ้นี่แหละครับที่ทำให้หลายๆคนทักผมมาในเทปอ่านข่าวนะว่าเฮ้ย STRIX SCAR สิบแปด นะครับรู้ได้ยังไงก็รู้ได้ไอ้ตรงนี้ฮะมันมีจุดเด่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไฟ อาร์ จี บี ที่ดูเด่นเป็นสง่าจริงๆนะครับและไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี ยาวๆมาเลยนะครับถ้าคุณสังเกตดีมันจะมี แอล อี ดี อยู่หลายเม็ดนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาทำ texture มาให้มันดูขุ่นๆก็จะดูไม่ได้หยาบไม่ได้ดูแบบทิ่มตาแต่ว่าจะดูนวลตานะครับซึ่งอย่างไรก็ตามตรงนี้ถ้าคุณไม่ชอบหรือว่าคุณอยากให้มันดับเร็วกว่านี้คุณก็สามารถไปปรับแต่งใน Armoury Crate ของเขาได้นะครับตามสไตล์ของ Aura อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ ดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่องนี้ตรงช่องระบายอากาศเนี่ยมันยาวทั้งแถบเลยนะครับไม่ได้แยกเป็นซ้ายขวาแต่อย่างใดเพราะตัวนี้มีพัดลมมากขึ้นมานะครับเป็นพัดลมสามตัวนะครับภายในระบบความร้อนก็ต้องใหญ่นะครับด้วยความที่สเปคมันเป็นสุดตารางทั้งของฝั่ง ซี พี ยู และของฝั่งการ์ดจอด้วยเช่นเดียวกันนะครับอื่นๆนะฮะการพับฝาตัวนี้มันจะพับได้สุดประมาณนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้สุดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาจริงๆผมคิดว่าคือถ้าคุณจะใช้โน้ตบุ๊กไซส์นี้คุณก็คงจะนั่งเล่นท่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับคงไม่ได้มีใครแบบชันเข่าขึ้นมาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับความร้อนที่ปล่อยออกมามันก็มีความร้อนพอสมควรด้านล่างนะครับและน้ำหนักเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากจะใช้ในท่านี้เพราะฉะนั้นแล้วโน้ตบุ๊กแบบนี้แนะนำว่าใช้บนโต๊ะและนั่งเล่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็ว่าได้นะครับส่วนความหนานะครับอันนี้ลองดูดีๆนะครับมันก็ไม่ได้บางนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนามากนะครับเมื่อเทียบโน้ตบุ๊ก gen ก่อนหน้านะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณแบบเออหนึ่งนิ้วแล้วกันนะครับรวมกับไอ้ขาบริเวณด้านล่างด้วยแล้วเนี่ยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กแบบ สามสี่ ปีก่อนนะครับสเปคประมาณนี้เนี่ยบอกกันเลยนะครับอาจจะเห็นสี่กิโลน้ำหนักแล้วก็ความหนาที่มันมากกว่านี้ไปอีกนะครับตัวนี้ก็ถือว่า ไม่ได้คิดนะว่าจะเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กับความหนาระดับนี้นะครับจัดว่าทำมาได้ดีนะครับทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็น้ำหนักของเขานะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันฮะบิดมาชึบนี่ จอเนี่ยครับ สิบแปด นิ้วมันจะเป็นเหมือน สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับแต่ว่าเป็นสเกลแบบ สิบหกต่อสิบ นะครับนั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่ด้านสูงที่เพิ่มเติมขึ้นมาคุณสามารถเล่นเน็ตอะไรต่างๆได้สะดวกสบายมากขึ้นซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบไอ้ สิบหกต่อสิบ มากกว่า สิบหกต่อเก้า นะครับและก็เทรนด์เหมือนว่าจะไปทางนั้นด้วยโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะมาในแนวนี้แล้วนะครับเน้นความสูงที่มากขึ้นเพราะว่าถ้าคุณลองใช้แล้วจะรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีกว่าจริงนะฮะตัวสเปคของจอนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า อาร์ โอ จี Nebula Display นะครับก็เป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาให้เราจำเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามาพูดในเรื่องของสเปคมันดีกว่านะครับความละเอียดตัวนี้นะครับเป็น ทู เค แบบ สิบหกต่อสิบ ก็คือ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับมีค่า ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานได้นะครับขอบเขตสีระดับนี้ก็คืองาน Production สามารถรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ refresh rate ที่ สอง ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่ได้สูงที่สุดในตลาด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ก็มีเห็นนะครับ แต่ว่าสำหรับโน้ตบุ๊กที่ resolution สูงประมาณนี้ สองร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าลื่นกว่ามาตรฐานอยู่เยอะแล้วนะครับ แล้วก็เป็น standard ของ e-sport ก็ว่าได้นะครับสำหรับ refresh rate ระดับนี้นะครับ response time สาม millisec panel เป็น ไอ พี เอส level นะครับ มองด้านไหนก็แน่นอนนะครับว่าความเที่ยงตรงของสีมันไม่ได้มีการ shift ไปเมื่อคุณมองจากด้านข้างพวก panel ที เอ็น นะครับ เอาเป็นว่าใน Notebook Gaming นะครับ จอตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานระดับบนเช่นกัน ยังรองรับเทคโนโลยี NVIDIA G-Sync นะครับ รองรับ Pantone Validate นะครับ เอาไปทำงานพวกสื่อสิ่งพิมพ์ได้นะครับ และการเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียเนี่ย ก็จะมี Support Dolby Vision เอช ดี อาร์ ให้มาด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าสุดแล้วแหละ และด้านความสว่างเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกให้ทราบอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าโน้ตบุ๊กระดับนี้คุณคงไม่ได้มีโอกาสแบกมันไปใช้นอกสถานที่กับแบบพวกร้านกาแฟที่สว่างสว่างอะไรมากนะครับ แต่ถึงขั้นที่ทำอย่างนั้นอ่ะมันก็ยังพอสู้ได้นะครับ มันไม่ได้สว่างเหมือนในพวก ZenBook โอ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งาน indoor ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่อย่างใดนะครับ โดยรวมผมก็ให้ผ่านทุกจุดนะสำหรับจอตัวนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับมีเว็บแคมอยู่ตรงบริเวณนี้แต่มันก็ไม่ใช่เว็บแคมที่พิเศษอะไรนะครับโน้ตบุ๊กระดับนี้ผมคิดว่าเอออยากจะอัพเว็บแคมขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันยังคงเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่คุณภาพก็ไม่ได้หนีกับพวกโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ไม่ได้ถึงขั้นแบบอัพเป็น Full เอช ดี อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงบริเวณการวางเว็บแคมเนี่ยมันจะเป็นติ่งยื่นขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาคุณเปิดฝาเนี่ยคุณก็จะจับโดนบริเวณตรงนี้ทำให้สามารถเปิดฝาได้ง่ายขึ้นไม่ได้หลุดมือแบบเวลาง้างแล้วไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาดีเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามือจะไปบังโดนแบบเลนส์ทำให้มันมีคราบมันอะไรด้วย เพราะว่าตัวเว็บแคมเนี่ยมันจะยุบเข้าไปใต้ body ของเขานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่า gen ใหม่ๆเนี่ยกรอบจอมันจะบางลงมาจาก gen ที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นสิบต่อสิบนะครับ โลโก้ตรงนี้ไม่ใช่โลโก้ อาร์ โอ จี แล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นที่นะครับ เป็นคำว่า ROG Strix บอกกับตรงๆนะครับ แล้วก็ไอ้คำว่า ROG Strix เนี่ยมันไม่ได้เน้นให้คุณเห็นด้วย เพราะว่ามันจะเป็นฟอนต์สีดำอยู่บน body สีดำที่กลืนลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยคุณก็คงไม่ได้อยากให้มันมีอะไรมาเกะกะสายตาอยู่แล้วถูกไหมบานพับนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีการยึดมาตรงบริเวณด้านข้าง สอง อันตรงนี้นะครับ น้ำหนักฝาพับเนี่ยถือว่าไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสะบัดแรงๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการแบบเออโยกย้ายได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ คงไม่ได้พกพาไปใช้ในรถอะไรกันอยู่แล้วนะครับ จะใช้ก็ได้นะแต่บอกกันเลยว่ามันร้อนสักหน่อยฮะไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ เป็นการชี้ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ASUS เนี่ยผมบอกกันเลยนะครับ ดีไซน์แต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่ได้หนีจากเดิมมาก แต่ว่าเขาพยายาม finalize พยายามทำให้มันแบบดูลงตัวมากขึ้น จาก gen ที่แล้วเนี่ยมันมี แอล อี ดี ที่มันชี้ขึ้นมาบางทีมันสะท้อนเข้ากับบริเวณด้านล่างของจอตรงนี้ทำให้รู้สึกเออเออรำคาญสายตา แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขารับฟังคนใช้งานจริงนะครับเขาแก้ไข มาอยู่ในตำแหน่งที่มันค่อนข้างจะเนียนตามากขึ้นนั่นเองนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ body ตัวนี้ฮะมันไม่ใช่โลหะนะครับ แต่ว่าเป็น body พลาสติกที่กึ่งกึ่งใสนะครับผมว่ากึ่งกึ่งเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ส่องไฟเนี่ยคุณจะไม่เห็นอะไร ถ้าคุณส่องไฟแล้วเนี่ยคุณจะเห็นภายใต้ของเขาว่ามันมี texture ที่เป็นโลหะ เป็นโครงสร้างของตัว body เขาในส่วนครึ่งบนนะครับ ส่วนครึ่งล่างก็จะเป็นสีออกดำๆหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยมันมีความรู้สึกคล้ายๆ soft touch เล็กน้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้งานมาสัก สี่ห้า ปีแล้ว มันจะเกิดการเหนียวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กอะไรนานขนาดนั้นนะครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับ จะข้อเสียหรือข้อดีไม่รู้อ่ะข้อดีก่อน ข้อดีก็คือมันถือแล้วมันเข้ามือนะครับ มันไม่ได้แบบวางแล้วรู้สึกสักๆเขาเป็นโลหะนะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยคุณดูดิเนี่ยคุณก็น่าจะเห็นนะครับถึงความสกปรกโสโครก ถ้ามือมีเหงื่อเนี่ยครับตัวนี้มันก็จะเลอะง่ายมากๆนะครับ ไม่ใช่ง่ายธรรมดานะ เลอะง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าคุณก็สามารถเช็ดมันออกได้ง่ายเช่นเดียวกันด้วยทิชชู่เปียกหรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันเป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะครับ texture นี้ก็ถือเป็นอะไรที่ดูแลง่าย เพียงแค่ต้องดูแลมันบ่อยสักหน่อยนะครับคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ ก็คือมีทั้งแบบ number pad ให้มาแล้วก็ตัวอะไรก็ให้มาครบนะครับ ถ้าคุณย้ายมาจากเดสก์ท็อปตัวนี้ก็ไม่ต้องปรับความเคยชินเท่าไหร่นะครับ อาจจะปรับแค่บางส่วนก็คือในส่วนของบริเวณเลขศูนย์ตรงนี้ที่มันมีลูกศรค่อมเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าให้ผมเลือกผมอยากจะให้ลูกศรขยับลงมาด้านล่าง และศูนย์เป็นแป้นยาวมากกว่าจะได้ชินนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนเพราะว่า layout ของคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดสก์ท็อป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายแต่อย่างใดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองก็สามารถ customize อาร์ จี บี แยกได้นะครับ อันนี้ก็เข้าไปใน Armoury Crate ของเขานะครับ โดยที่ฟอนต์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสว่างเฉพาะตัวฟอนต์อังกฤษนะ ตัวไทยมันยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เพราะว่า แอล อี ดี มันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นแล้วตัวไทยมันยังพอเห็นแต่แค่ไม่คมเท่านั้นเอง อันนี้แล้วแต่คนจะซีเรียสหรือเปล่า อีกจุดที่ผมชอบนะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือด้านบนเนี่ยมันจะมี volume down volume up ปิดไมค์แล้วก็ boost พัดลมแล้วเข้า Armoury Crate ซึ่งคุณสามารถตั้ง macro ได้ ห้า ปุ่มเลยตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบเพราะว่าใช้งานเนี่ยกดอย่างเงี้ยมันไวกว่ามาคอย เอฟ เอ็น แล้วก็ต้องมาคอยคำหาอะไรนู่นนี่นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กตระกูล ROG เขาจะให้แบบนี้มาถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ feeling การใช้งานครับ โดยรวมแล้วจัดว่าไม่ได้มี tactile response อะไรมากนะครับ ก็คือแบบเวลากดพิมพ์แล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกฟินอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันให้ stroke ที่จัดว่าลึกเลยแหละ นั่นแปลว่าถ้าคุณเป็นคิงคองอะพิมพ์แรงๆอะครับ หรือว่าอินมาก ๆ ในการเล่นเกม มันจะไม่ได้เจ็บปลายนิ้วของคุณนะครับ เพราะว่า stroke เนี่ยลงไปลึกแล้วก็มี cushion ด้านล่างที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณชอบ tactile response ชอบการดีดกลับแบบคมๆเนี่ย ตัวนี้มันจะยังไม่ได้คมอะไรขนาดนั้น โดยรวมแค่ว่าใช้งานแล้วไม่เมื่อยเฉยๆนะครับ trackpad ครับ ก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ ใช้งานนิ้วเดียวยังคงสามารถใช้ได้นะครับ สมัยก่อนโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยมันก็ไม่ได้เน้น trackpad นะครับ ตัวนี้มันใช้งานจริงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นเอาไปเล่นเกมนะ แต่ว่าก็โอเคนะครับ สามารถใช้งานทั่วไปได้โดยไม่หงุดหงิด นิ้วเดียวไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกด มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ Body ตรงนี้ฮะถ้าคุณวางมือตรงบริเวณนี้บางที trackpad มัน register ขึ้นมาเองนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ใช้งานได้ผิดพลาดได้ ซึ่งเวลาบางทีเนี่ยผมใช้งานอยู่ประมาณนี้เอามือเท้าลงไปนะครับแล้วอีกมือหนึ่งใช้ trackpad เนี่ยอย่างเช่นมือขวาลงเท้าอย่างเงี้ยแล้วก็มือซ้ายใช้ trackpad นะครับ trackpad มันจะ register ผิดได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องทราบไว้ว่าอย่าเอามือไปเท้าลงน้ำหนักตรงบริเวณนี้เป็นอันขาดนะฮะมิฉะนั้นคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย trackpad พังหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับแค่ยกออกมันก็หายแล้วครับ ส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขานะครับเป็นไฟ แอล อี ดี บนบาร์สีใสที่ค่อนข้างยาวนะครับซึ่งตรงนี้แล้วมันก็ดูนวลตาไม่สามารถบอกได้นะว่าเม็ด แอล อี ดี มันอยู่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ดีดูแพงดูไฮโซนะครับสามารถปรับแต่ง customize ได้ในกรณีที่คุณใช้ที่มืดเนี่ยโน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะส่องออร่าออกมา มีความสง่าออกมาอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์สำหรับโน้ตบุ๊กตัวบนของแบรนด์เขาแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปก็ได้นะครับ แต่ว่า อาร์ จี บี บอกกันเลยนะครับว่าจัดเต็มจริงนะ ทั้งตัวนี้ทั้งด้านหลังแล้วก็บริเวณคีย์บอร์ดนะครับ จัดว่าไม่ผิดหวังครับ สิ่งหนึ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็คือความเนียนตาของไฟ อาร์ จี บี พวกนี้ที่ทำกี่ gen ก็ดูเนียนขึ้นทุก gen นะครับ ส่วนพอร์ต ไอ โอ ทั้งหลายนะครับ มาเริ่มที่ฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าช่องเนี่ยระบายอากาศอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่า ดี ซี in อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็อาจจะต้องลากสาย ดี ซี ข้ามไปช่องระบายอากาศตรงนี้มาเป็นการปิดบังอยู่เล็กน้อย มันเป็นอะไรที่ผิด โอ ซี ดี ของผมนะ ถ้าอยากจะให้ดีๆ ผมชอบมันอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะ รุ่นหลังๆเนี่ยหลายๆยี่ห้อหลายๆตัวของ อาร์ โอ จี เองก็เหอะ มันชอบย้ายข้ามมาให้มันโดนไอ้ช่องเนี้ยระบายความร้อนใส่สักนิดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าลมไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อมาฮะเป็นพอร์ต แลน นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นมาตรฐาน สองจุด ห้า จี นะครับ ก็รองรับรุ่นเราเตอร์ที่มันใหม่ขึ้นที่รองรับแบบ สองจุด ห้า จี เน็ต เดี๋ยวนี้ก็บางค่ายก็ให้มาเกิน หนึ่ง จี แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปต่ออะแดปเตอร์แยก เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ช่อง Thunderbolt นะครับ สอง ช่องนะครับ ซึ่งก็จะมีการ Output DisplayPort ที่ช่องล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นช่อง combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ ซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ด้านข้างตรงนี้ฮะ มันจะเป็นการออกแบบให้มันดูใสทั้งหมดนะครับ ลามออกมาจากบริเวณด้านหลัง แต่ว่าตรงข้างๆนี้ไม่ได้มี แอล อี ดี อาร์ จี บี อะไรออกมาแต่อย่างใดนะครับ โดยรวม ไอ โอ ฝั่งนี้ก็จัดว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่า ยู เอส บี C Thunderbolt ของเขาเนี่ยก็รองรับการชาร์จ พี ดี Output DisplayPort อะไรต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแค่ว่าอย่าไปชาร์จปกติ ในช่อง พี ดี แล้วกัน เพราะว่ามันกำลังไฟไม่พอนะครับกำลังไฟ ดี ซี หลักๆ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ วัตต์ พี ดี จ่ายไม่ถึงนะครับ ฝั่งขวาครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี Super Speed สิบ Gigabit นะครับ สอง ช่องตรงบริเวณนี้เลยนะฮะ ตำแหน่งการวางโดยรวมทั้งหมดเนี่ยไม่มีข้ออะไรให้ตินะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ชิดกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่างกันหรือว่าการวาง layout อะไรที่ผิดแปลกอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ไม่รู้จะพัฒนาอะไรก็พัฒนาการใช้งานเล็กน้อยๆให้มันดีขึ้นแบบนี้แหละฮะ ถัดมาที่ลำโพงนะครับ ลำโพงมีอยู่ สี่ จุดนะครับ ก็คือบริเวณด้านบน สอง จุดใต้จอนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้อีก สอง จุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ มีเทคโนโลยี Smart Amp ของเขาด้วยนะครับ รองรับ Dolby Atmos นะครับ ถามว่า Atmos ที่เนี้ยมันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เหมือน Atmos Home Theater ไหม ไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ Equalizer เฉยๆ แต่ว่าด้วยคุณภาพเสียงของแบรนด์ ROG นี้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ติอะไรนะครับ เพราะว่า ROG เนี่ยมันจะสูงกว่า TUF Gaming ในส่วนของพวกนี้แหละ รายละเอียดน้อยๆ เสียงมันก็ดีนะครับ มีเบสตุ๊บตับ แล้วก็มีมิติโทนเสียงอะไรต่างๆ ที่ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่ผมรู้สึกว่าเมื่อเร่ง volume ร้อยแล้วเนี่ย เสียงไม่เครียดนะ โอเค เสียงดีอยู่นะครับ แต่มันไม่ดังพอครับ เวลาใช้งานเล่นเกมแบบใช้ลำโพงตัวของเขาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเสียงพัดลมมันจะกลบลำโพงไปซะก่อน ซึ่งถ้าพูดเรื่องพัดลมแล้วเนี่ยครับ ตัวนี้มันคือ ROG Intelligent Cooling นะครับ เป็นระบบระบายความร้อนอัจฉริยะนะครับ อันนี้ก็คือชื่อที่เขาตั้งขึ้นมา มันไม่ได้มีแค่รุ่นนี้นะครับ ถ้าคุณเข้าดูหน้าเนี่ยคุณจะเห็นว่าเออ มันมีหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือไอ้พวกระบบ การถ่ายเทความร้อนด้วย thermal conductivity ที่มันเป็น liquid metal ของเขาอะครับ ตัวนี้ใช้มาหลาย gen แล้วนะครับ ซึ่งเขาพิสูจน์แล้วว่ามันดี ตัวนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะครับ ดียังไงมันก็ประมาณว่ามันเป็นไอตัวซิลิโคนที่มันไม่ใช่ซิลิโคนอ่ะ มันเป็นตัวเอ่อ metal อ่ะเป็นโลหะในการนำความร้อนที่คนหลาย ๆ คนเขาต้องการไปซื้อมาใส่อัปเกรดเอง แต่ว่าตัวนี้มันให้มาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องไปถอดอัปเกรดอะไรแต่อย่างใด ก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของเขานะ seriously cool surprisingly quiet เงียบอย่างน่าตกใจ ไม่จริงนะครับ <laughs> เสียงมันดังนะครับพัดลมตัวนี้อย่างที่บอกไปมันดังกว่าลำโพงด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็เพราะว่าสเปคภายในมันแรงนั่นเองนะครับ อื่นๆก็จะบอกว่า heat pipe เนี่ยมันมี heat pipe มาทั้งหมด เจ็ด เส้นนะครับ ก็มีการแยกออกมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็บอกว่ามี Tri-Fan Technology ด้วยนะครับ มีพัดลมอยู่ สาม ตัวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้แกะออกมาดูนะว่าจริงไหม แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คิดว่าน่าจะจริงแหละด้วยความที่ขนาดตัวเครื่องมันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราไปดูในเรื่องผลการทดสอบอะไรต่างๆกันดีกว่า แล้วอุณหภูมินะครับว่ามันสามารถคุมอยู่หรือเปล่ากับฮาร์ดแวร์ที่แรงขนาดนี้ครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น i เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ HX นะครับรหัส แปดสิบ เป็นตัวบนนะครับรองรับฟีเจอร์การ overclock อีกนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยในโน้ตบุ๊กผมก็ไม่ได้ overclock อะไรมากนะครับเพราะว่าแน่นอนนะฮะมันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนเดสก์ท็อปนะครับเพียงแค่มันมี velocity boost เทคโนโลยีของเขานะครับซึ่งก็สามารถดันตัวเองขึ้นไปได้อีกนะครับถ้าอุณหภูมิของตัวเครื่องมันเย็นนะครับตัวนี้ฮะมันจะมี core performance แบบแปด core นะครับแล้ว efficient อีก สิบหก core กับ thread ทั้งหมดที่ สามสิบสอง thread เป็นโปรเซสเซอร์แบบไฮบริดตั้งแต่ Gen สิบสอง เป็นต้นมา ตัวนี้ Gen สิบสาม ก็อัปเกรดขึ้นมาอีก หนึ่ง ระดับนะครับ Raptor Lake นะฮะ ในส่วนของ Memory นะครับ อันนี้ก็เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ สามสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งเป็น แรมแบบถอด SO-DIMM นะครับ นั่นแปลว่าคุณจะใส่ หกสิบสี่ ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ แต่คุณก็ต้องไปหามาถอดเปลี่ยนเองนะครับ ส่วนตัวผมถ้าเล่นเกมนะ สามสิบสอง ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาไปตัดงานด้วยเนี่ยอาจจะอัพเป็น หกสิบสี่ จะดูดีกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนชิปกราฟิกนะครับ ตัวนี้ก็คือ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดของแล็ปท็อปณเวลานี้แล้วนะครับพูดง่ายๆว่ามันก็แรงอะแต่มันก็ไม่ได้แรงเท่าของฝั่งเดสก์ท็อปนะเพราะว่าฝั่งเดสก์ท็อปเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มากกว่าอย่างเช่นกำลังไฟนะครับตัวนี้กำลังไฟสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ในโหมด Dynamic Boost นะครับซึ่งถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแล้วก็จัดว่าสูงนะครับไปเทียบกับเดสก์ท็อปคุณจะหวังว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แล็ปท็อปจะดีเท่าเดสก์ท็อปอันนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องทราบไว้ก่อนว่าอะไรก็ตามต่อให้เป็นตัวเลขเดียวกันพอมาอยู่ในโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยจะ drop ลงไปอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็แน่แหละฮะด้วยความที่ตัวนี้ทั้งเครื่องนะค่าตัวแสนกว่าบาทนะครับและถ้าคุณเนี่ยมอง ROG สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่มันเป็นการ์ดจออย่างเดียวของเดสก์ท็อปเนี่ย แปดหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้อาจจะคุ้มกว่านะครับถ้าคุณไม่ได้เน้นเรื่องประสิทธิภาพที่ต้องดีเท่าเดสก์ท็อปอย่างนี้ก็ว่ากันไปฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับช่วงเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ จี พี ยู แซด เขายังไม่ยอมอัปเดต Database ให้มันโชว์ได้ถูกต้องสักทีนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเห็นอะไรง่ายๆนะครับ Shader ตัวนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หน่วยนะครับแรมเป็น จี ดี อาร์ หก ของทาง Samsung ขนาด สิบหก กิกนะครับโดยที่ค่า clock หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ Boost สองพันสี่สิบ แล้วก็เมมที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ Driver ที่ผมใช้ test เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นของต้นเดือนกุมภานะครับซึ่งก็เป็นตัว Official ล่าสุดของ NVIDIA ณเวลาที่ผมถ่ายครับส่วน Benchmark นะครับ อันนี้เรามาดู Cinebench กันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ตัว ซี พี ยู นะ Cinebench อันนี้มันจะเป็น Benchmark ของการทำงาน Workload ประเภท Cinema โฟร์ ดี นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้งบประมาณแบบนี้คุณไม่ได้ซื้อไปแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะ คุณสามารถทำงานกับมันได้ด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มที่ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ซี พี ยู Multi Core หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ คะแนน แล้วก็ Single ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เสร็จแล้วเรามาดู อาร์ ยี่สิบสาม บ้างนะครับ คุณจำได้ไหมฮะ ผมเคยเล่าข่าวไปช่วงหนึ่งนะครับว่าคะแนนเนี่ยมันแรงจนน่าตกใจเลยก็ว่าได้นะครับ และ Official ก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆนะครับ Multi Core สามหมื่นสองพันสามร้อยสี่ คะแนน สามหมื่น กว่านะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นประสิทธิภาพที่บอกกันเลยนะครับว่าเดสก์ท็อปเนี่ยก็อาจจะมีอายได้เหมือนกัน ถ้ามันไม่ใช่เวอร์ชันที่ท็อปจริงๆเนี่ยเดสก์ท็อประดับกลางเดี๋ยวนี้สู้โน้ตบุ๊กแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ Single Core สองพัน กว่าคะแนนก็จัดว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณเอาไปทำงาน Workload Cinema โฟร์ ดี ตัวนี้ไม่แพ้เดสก์ท็อปด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูการ Benchmark ในส่วนของกราฟิกที่ combine ทั้งตัว ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู บ้างนะครับ สาม ดี Mark นะครับ เริ่มมาตัวแรกก็เห็นแล้วนะครับ คะแนนของ Fire Strike ทะลุ สามหมื่นเจ็ดพัน บ้าไปแล้ว <laughs> นี่คือแรงมากๆนะครับ Time Spy ก็จัดว่าเหลือเฟือเช่นเดียวกัน Port Royal ก็สบายๆนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เคยคิดนะว่าจะได้เห็นไอตัว สาม ดี Mark ของโน้ตบุ๊กที่ทำประสิทธิภาพได้ดีขนาดนี้ในยุคของประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าพัฒนาเร็วกว่าที่ผมคิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกนะครับจะเป็น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งไอตัว Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย มันมีการอัปเดต patch แบบอัปเดต Public ออกมาแล้วนะครับ ให้รองรับ ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันสาม นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เด็ดๆของการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เลยก็คือไอ้นี่แหละครับ ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันสาม มี Frame Generation เพิ่มเติมขึ้นมาที่แบบเออเป็นตัวช่วย Boost Frame Rate ใน Resolution สูงๆ แต่ว่าภาพไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ มันก็แย่ลงนะ แต่ว่ามันไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบว่าจะต้องมาเออไม่ต้องสังเกตเรารู้ว่าอันเนี้ยก็อาจจะแย่ในกรณีที่คุณสังเกตนะครับ โดยรวมแล้วผมสามารถเปิดเล่นได้โดยที่ไม่รู้สึกแย่อะไร แล้วก็เฟรมเนี่ยช่วยได้พอสมควร patch ตัวนี้เป็น patch ล่าสุด Official นะครับเอ่อ resolution ที่เราใช้ทดสอบเนี่ยมันก็จะเป็น ทู เค ทั้งหมดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าหลักๆแล้วนะครับ จอตัวนี้มันเป็น ทู เค เราไม่อยากลดลงไป test ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี มันจะทำให้แบบภาพมันดูหยาบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะ test ที่ native resolution ที่คูณ หนึ่งพันหกร้อย ของเขาเลยนะครับ เปิด Ultra อย่างเดียวนะครับ ไม่มี ดี แอล เอส เอส ไม่มี Ray Tracing นะครับทำเฟรมได้เฉลี่ย เก้าสิบเก้า เฟรมต่อวินาทีนะครับ และถ้าเปิด Ray Tracing แบบปรับสุดขึ้นมานะครับ แปดสิบสาม เฟรมนะครับ และถ้าเปิด Ultra Ray Tracing แล้วก็ ดี แอล เอส เอส นะครับทำเฟรมเฉลี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เฟรมบน Resolution Native ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ นะครับ เกมต่อมานะครับ เป็นเกมที่เป็นกระแสช่วงนี้ที่แรงที่สุดนะครับ คือ Hogwarts Legacy นั่นเองนะครับ เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าผมรู้สึกว่าแป๊กนิดหน่อยนะครับ ในช่วงการเปิดตัวมาเนี่ย frame rate อะไรต่างๆ มันยัง Optimize มาไม่ค่อยดี รู้สึกว่า port จาก Play ห้า มาไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าเอาจริงมันมันก็เล่นได้อะครับ Ultra อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ และถ้าเปิด Ray Tracing เหลือ เจ็ดสิบห้า เฟรม ส่วนถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยเข้ามาเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฟรมนะครับ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ดีกว่า Cyberpunk อะแต่ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะครับ อย่างนี้จะว่างั้นก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเกมที่ผมยอมรับเลยนะ ว่าภาพสวยพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ผมไม่ได้benchmark นะ ผมเดินไปเดินมาในเกมแล้วก็เอ่อ average frame rate ออกมาเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเชื่อถือ benchmark นี้ไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่ benchmark แบบล็อกฉากทุกอย่างให้เหมือนกับของพวก Cyberpunk แล้วก็ Forza เกมต่อมาที่ทดสอบนะครับ ซึ่ง Forza ตัวนี้ผมปรับสุดนะครับ Ultra Test Frame ได้มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมนะครับ อันนี้ Ray Tracing เปิดหรือปิดไม่รู้สึกต่างกันมาก เพราะผมเชื่อว่าอันนี้มันได้แค่ใน Forza Vista เท่านั้นนะถึงจะเห็นประสิทธิภาพของตัว Ray Tracing นะครับ โดยรวมแล้วประสิทธิภาพของการ์ดจอตัวนี้แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้ combine ออกมาทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้นะ ต่อมาคุยกันในเรื่องอุณหภูมิกันบ้างนะครับ ตัวนี้body ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระบบความร้อนของเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ซี พี ยู ช่วง Max หรือว่าสูงที่สุดของเขาเนี่ยมัน peak ที่ เก้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ร้อนนะครับ แต่กับโน้ตบุ๊กเนี่ยปกติ เพราะว่ามันไม่ได้ Thermal Throttle แต่อย่างใดอาจจะ boost ได้ไม่สุดบ้างในบางจังหวะ แต่ว่าไม่ได้ Thermal Throttle จนถึงขั้นลดค่า clock ลงมานะครับ การ์ดจอก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้การ์ดจอสูงสุดได้ประมาณแบบเออเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ก็คือตัว FurMark นะในการทดสอบนะครับ แล้วก็hotspot สูงสุด แปดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ยังไม่มีถึงขีดแดงสักครั้งเลย เย็นกว่าที่ผมคิดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับ ก็คือเสียงของพัดลมของมันเนี่ยรำคาญมากนะครับ มันดังแบบเหมือนฝนตกอ่ะแล้วมันดังกลบเสียงลำโพงด้วยซ้ำเขาบอกว่ามันเงียบ มันก็เงียบจริงเมื่อเทียบโน้ตบุ๊กประมาณ ห้า ปีก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าคุณก็คงจะหวังอะไรไม่ได้มากนะครับ กับ ซี พี ยู เก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ แล้วก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะให้มันเงียบมันก็คงไม่ได้ เพราะว่าตัว body เนี่ยมีพื้นที่แค่นี้เขาก็เลยต้องเอารอบพัดลมที่จัดเข้าสู้นั่นเองครับ อีกไฮไลท์หนึ่งของตัวนี้นะครับก็จะเป็น storage ของเขาหรือว่าความจุภายในนะครับ ความจุตัวนี้ให้มาที่สองเทราไบต์นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วมาดูความเร็วของเขาก่อนนะครับ เช็ดแค่เลยนะฮะตอนผม test ออกมา เฮ้ย มันเพี้ยนหรือเปล่าวะ หมื่นสามพัน กว่านะครับ ค่า read อันนี้คือ โอ้โห แรงแบบแรงตกใจมากๆนะครับ แต่พอเราไปดูในส่วนของสเปคเขาแล้วเข้าใจแหละ เพราะว่ามันเป็น พี ซี ไอ Express ต่อ RAID ศูนย์นะครับ เป็น พี ซี ไอ Gen สี่ ด้วยนะครับ แรงขนาดนี้จึงไม่ใช่อะไรที่แปลกใจนะครับ แต่ก็แน่นอนนะฮะ มันก็มากับโน้ตบุ๊กในราคาที่สุดแบบนี้แหละครับ คุณโอนถ่ายไฟล์อะไรเนี่ยแบบความเร็วในการโอนถ่ายแบบ หมื่นสามพัน กว่าๆนะครับ คือคุณไม่ต้องไปรอ พี ซี ไอ ห้า แล้วนะครับ พี ซี ไอ สี่ ต่อ RAID มันจะได้ออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งผมไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านี้แล้วฮะ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ พวกรอบตัวนะครับ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก อี นะครับ ชิป เอ เอ็กซ์ สองหนึ่งหนึ่ง ของทาง Intel นะครับ โดยรวมก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราก็คงจะยังไม่ได้ใช้เราเตอร์ หก อี เร็วๆนี้นะครับ ส่วนพอร์ต แลน สองจุดห้า ของเขาเนี่ยเป็นชิปจากทาง Realtek นะครับ การปรับ คิว โอ เอส อะไรต่างๆ ก็เข้าไปเล่นในตัว Armoury Crate ของเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อติอยู่อย่างหนึ่งนะอ่ะทั้ง system ผมว่าไปแล้วเนี่ยมันแรงจริง แต่ว่ามันก็ร้อนเสียงดังนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่แบบเอ่อรับไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ของเขานะครับ แบตเตอรี่เนี่ยมัน เก้าสิบ วัตต์ hour นะครับ มี เอ็ม ยู เอ็กซ์ Switch นะครับ ก็คือหมายความว่าสามารถสับไปใช้แบบ on ซี พี ยู ชิปกราฟิกของเขาได้นะครับ แต่ว่าต่อให้ใช้ on ซี พี ยู ก็เหอะเนี่ย คุณเทปเนี่ย ผมเริ่มถ่ายนะครับ ระยะเวลาเนี้ยผมยิง take เดียวยาวไม่มีแก้เลยนะครับ take นี้ตอนเริ่มแบต แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คุณก็ลองคิดดูในระยะเวลาของเทปนี้ และคือแค่เปิดสเปคดูเฉยๆครับ มันประมาณนี้ คุณไม่ต้องหวังเลยนะครับ ว่าจะแบกไอ้โน้ตบุ๊กน้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมตัวนี้ออกไปเปล่าๆนะครับ คุณต้องพกที่ชาร์จออกไปอย่างแน่นอนนะครับ ใช้งานชั่วโมงกว่าๆแค่เล่นเน็ตเนี่ยร่วงจนแบบว่าเฮ้ยต้องเสียบที่ชาร์จกันแล้วครับ ซึ่งที่ชาร์จเพียวๆของเขามันก็หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แต่คุณก็สามารถชาร์จ พี ดี ได้เพียงแค่ว่ามันก็จะเต็มช้านะครับ ด้วยความที่แบตมันค่อนข้างใหญ่นะครับ เอาเป็นว่าโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็กลับมาที่คอนเซปต์เดิมก็คือมัน ไม่พร้อมสำหรับการพกพา เพราะว่าสเปคมันแรงเกินที่แบตเตอรี่ของมันจะเอาไว้ฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สรุปเลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ผมค่อนข้างประทับใจกว่าที่ผมคิดในเรื่องของ performance นะ ไม่คิดว่าโน้ตบุ๊กมันจะทำได้ดีขนาดนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปัจจุบันนี้บอกได้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกม ถ้าเราไม่ได้วัดกันแบบว่าเออแบบเอาทุกเม็ดจริงๆเนี่ยครับโน้ตบุ๊กสามารถแทนเดสก์ท็อปได้แล้วนะครับ อันนี้คุณสามารถไปต่อจอ โฟร์ เค เล่นผมว่ามันก็ยังไหวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียส frame rate ที่มันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้น แต่ว่าซีเรียสว่าไม่กระตุกเนี่ยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ไม่แพ้กับของฝั่งเดสก์ท็อปเลยนะครับ แต่ว่าก็มีฟีเจอร์อื่นๆเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ อย่างเช่นในตรงบริเวณนี้คุณสามารถ customize ดีไซน์อะไรของตัวเองได้นะครับ ตัวเครื่องดีไซน์ต่างๆ ดูหรูหราที่ดูไปแล้วยกไปไหนคุณก็รู้นะครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กแบบ top of the line ของยุคนั้นจริงๆ ตัวนี้ให้มาสุดทุกอย่างทั้งเรื่องดีไซน์และเรื่องสเปคนะครับ แต่ก็ข้อจำกัดเดิมๆ อย่างที่ผมบอกไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือ ตัวมันก็ร้อนนะครับ เล่นบนตักไม่ไหวนะครับ ไข่สุกแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือแบตเตอรี่ของมันเนี่ยแทบจะแบบว่า ยกสายชาร์จออกมาแป๊บเดียวเล่นเน็ตแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าๆมันก็หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับ จึงอย่างที่บอกไปไงฮะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เคลื่อนย้ายแค่อาทิตย์ละหนเท่านั้น ถ้าคุณจะพกมันออกไปใช้ข้างนอกทุกวัน พกออกไปเล่นเกมข้างนอกทุกวันเนี่ย คุณก็ต้องพกตัวมัน และก็พกที่ชาร์จออกไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งต่อให้คุณใส่หูฟังเล่นเกมเนี่ยฮะ คุณคิดว่าคุณจะไม่รบกวนคนอื่น ไม่รบกวน roommate ของคุณ คุณเอาไปเล่นในห้องสมุดเนี่ย มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าพัดลมของมันเนี่ยรบกวนคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องเล่นอยู่บ้านและใส่หูฟังไป เพราะว่าพัดลมดังกลบลำโพงอีกนะครับ อันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับ ว่าแรงขนาดนี้กับข้อจำกัดประมาณนี้คุณรับได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณรับได้และคุณเข้าใจธรรมชาติของโน้ตบุ๊กที่มันแรงขนาดนี้ บอกกันเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มที่สุดในตลาดณเวลานี้แล้วนะครับ แสนต้นๆ แต่ว่าก็เล่นเกมได้แบบทุกเกมปรับสุดได้อีก สามสี่ ปีแน่นอนฮะ